คุณ เปีย หรือพันเอกอภิวันท์ วิริยชัย เป็น นายทหาร ตอนนั้นยศพันเอก ตอนที่ผม ตัดสินใจออกมา ทำงานการเมืองโดย ลาออกจากตำแหน่งที่มีอำนาจสูงสุด ในวันนั้นก็คือตำแหน่ง ของผู้บัญชาการทหารบกแล้วก็ผู้บัญชาการทหารสูงสุดในโอกาสในคราวเดียวกันนะ คุณอภิวันทราบว่าผมจะออกมาทำงานทางการเมืองซึ่ง ดูแล้วค่อนข้างจะผิดวิสัยของคนที่ อยู่ในอำนาจในลักษณะอย่างนั้นนะครับ เพราะเราอาจจะใช้อำนาจนั้นเนี่ยทำอะไรต่ออะไรเนี่ยได้แต่ว่ามันไม่ใช่เป็นวิธีทาง ที่เรา พอใจ ไม่ใช่เป็นวิธีทางของพวกเราที่ ถือการปกครองของประชาชน หรือการปกครองเพื่อประชาชน โดยพี่น้องประชาชนเองหรือเราเรียกว่าการปกครองในระบอบประชาธิปไตย พวกเราคุณอภิวันกับผมเองได้ร่วมกัน ต่อสู้ในเรื่องนี้มาทั้งๆที่เรายังอยู่ใน อำนาจด้วยกัน คุณอภิวันตอนนั้นก็เป็นนายพันโท และเป็นพันเอก จบการศึกษาจากต่างประเทศ เป็นนักเรียนร้อยพระจุลจอมเกล้า รุ่นหลังผมมากนะครับ ถือเป็น น้องนุ่งลูกหลานได้ การที่ผมตัดสินใจออกมาคุณอภิวันมาถามผมว่า เอ๊ะทำไมพี่ตัดสินใจออกมา ทำงานทั้งนั้นที่พี่สามารถจะทำงานตรงนี้ได้ผมบอกว่าในฐานะของ ผู้บัญชาการทหารบกและผู้บัญชาการทหารสูงสุดนั้น จริงอยู่เราสามารถจะทำงานหรือแก้ไขปัญหาต่างๆได้ เราช่วยกันเริ่มจากการ ยุติ ปฏิบัติการในการยุติ สงครามปฏิวัติ หรือการปฏิบัติการของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย ในช่วงนั้น ซึ่งทุกท่านคงจะทราบดีนะครับ ว่าเป็นช่วงที่ประเทศไทยเราลำบากมาก คุณเปีย ได้เข้าใจเจตนารมณ์ของผมอย่างดีที่อาสา ที่จะลาออกจากราชการเพื่อมา ช่วยงานของผม คุณเปียเป็นเพื่อน เป็นน้อง ที่มีความใกล้ชิดกับผมมากเพราะเรามีเจตนารมณ์ที่เหมือนกัน คือต่อสู้เพื่อประชาชน ท่านที่เคารพครับ ผมบอกคุณเปียด้วยตัวผมเองว่า เปียลาออกทำไมหรอก อยู่อีกนิดเดียวก็จะได้เป็นนายพลแล้ว อย่างน้อยเป็นนายพลซะก่อน และอนาคตของเปียนั้น ไปได้ไกลมาก มีความรอบรู้ ด้วยนิสัยใจคอที่ ไม่ใช่หักหาญ เป็นผู้ซึ่งประสานประโยชน์ และเป็นผู้ที่รักผู้ปฏิบัติงานร่วมนอกเหนือไปจากพี่น้องประชาชนอันเป็นหลักแล้ว แต่เขาไม่ยอมฮะ เขาบอกว่า เราทุกคนต้องออกมาช่วยพี่ ทำภารกิจของเราให้สำเร็จ เรามาจัดตั้งพรรคความหวังใหม่ พี่น้องทุกคนคงจะ จำได้สถานการณ์ในปี 2533-34 ซึ่งเป็นปีที่เราจัดตั้งพรรคความหวังใหม่ และเราต้องต่อสู้ทางการเมืองมามากมายก่ายกอง จากสิ่งที่เราไม่เคยจะรู้จนกระทั่งมีความชำนาญความรู้มากขึ้น ในกระบวนการทางการเมืองของ ประเทศไทยเรา พี่น้องที่เคารพครับ การสูญเสีย คุณอภิวันท์ครั้งนี้นั้นเป็นการสูญเสียที่ผมถือสำหรับตัวผมเอง และสำหรับพี่น้องประชาชนผู้รัก ประเทศชาติรักประชาธิปไตย เป็นการสูญเสียที่ยิ่งใหญ่ เขาอาจจะเป็น คนเล็กๆอาจจะเป็น นายทหารที่มีอายุเพียงพันเอก เป็นยังมองดูแล้วยังเป็นเด็กๆอยู่ แต่เขามีหัวใจที่ สูงส่ง การ สูญเสียครั้งนี้ผมถือเป็นการสูญเสียของ พี่น้องประชาชนส่วนใหญ่ในแผ่นดิน ผู้รักชาติรักประชาธิปไตย ผมมีโอกาสนี้ไป สวดศพ แสดงความอาลัยกับเขา และจะมีโอกาสในการที่จะไปร่วมในการฌาปนกิจศพเขาอีกครั้ง ในวันสองวันที่จะมาถึงนี้ เป็นสิ่งสุดท้าย ที่พวกเราพี่น้องประชาชนคนไทย จะมีโอกาสได้ระลึกถึง ผู้กล้าในแผ่นดินนี้ คือน้องเปียของผม พันเอกอภิวันท์ วิริยะชัย สิ่งที่เขาทำมานั้นเป็นสิ่งที่ประจักษ์ เป็นพระมหากรุณาอันสูงสุด ที่ได้พระราชทาน โกศหกเหลี่ยมสวยงามมากมีเกียรติ ให้แก่คุณเปียทั้งที่แกยังเป็นเด็กยศเพียงแค่พันเอก นั่นแสดงถึงความ กรุณา เป็นความ สิ่งที่ เป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างสูงยิ่ง พี่น้องที่เคารพครับ ช่วยกัน ระลึกถึง สิ่งที่คุณเปียนั้นได้ทำมา และยึดถือเป็นหลักปฏิบัติต่อไปด้วย จึงจะมีค่า สมกับการเสียสละแม้กระทั่งชีวิต ของตัวแกเองคือคุณเปีย เพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนของเรา ผม ขอภาวนาตั้งจิตอธิษฐาน สวดมนต์ให้เขาทุกคืน ให้ดวงวิญญาณเขาไปสู่สุคติ ไปรอเราก่อนนะในภพหน้า เพื่อจะร่วมกันปฏิบัติงานต่อไปขอบคุณครับ